สวัสดีครับในวิดีโอนี้ผมวุฒิชัยจาก Q&G นะครับจะมาแนะนำให้ข้อมูลเรื่องความแตกต่างระหว่างอ่างอาบน้ำ Bath Tub และอ่างน้ำร้อน Hot Tub ครับ เนื่องจากมีลูกค้าโดยส่วนใหญ่นะครับมีความเห็นว่าอ่างน้ำทั้งสองประเภทเป็นสิ่งที่เหมือนกันนะครับจึงทำให้เกิดความเข้าใจผิดในการเลือกซื้ออ่างน้ำนะครับหรือไม่สามารถที่จะเลือกซื้ออ่างน้ำให้ตรงต่อความต้องการได้นะครับรวมไปถึงเมื่อมีการซื้ออ่างน้ำไปแล้วนะครับได้นำไปใช้งานที่ผิดวิธีนะครับโดยผมจะให้ข้อมูล2ประเด็นนะครับที่ชี้ให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างอ่างอาบน้ำและอ่างน้ำร้อนกันนะครับประเด็นแรกนะครับคือเป้าหมายในการใช้งานอ่างน้ำที่แตกต่างกันครับอ่างอาบน้ำนะครับผลิตออกมาเพื่อการอาบน้ำนะครับซึ่งหมายถึงลูกค้าสามารถที่จะใส่สบู่ครีมอาบน้ำน้ำนมผงแร่ผงออนเซ็นสมุนไพรไทยเป็นต้นนะครับลูกค้าสามารถที่จะแช่ตัวและได้รับประโยชน์จากคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้นะครับรวมไปถึงสามารถที่จะทำความสะอาดร่างกายนะครับล้างตัวลงไปภายในอ่างอาบน้ำได้อีกด้วยนะครับแต่สำหรับอ่างน้ำร้อนนะครับผลิตออกมาเพื่อการแช่น้ำนะครับอ่างน้ำร้อนไม่ได้ผลิตออกมาเพื่อการใส่สบู่ครีมอาบน้ำนะครับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกายเหล่านี้นะครับจะทำให้เกิดฟองทำให้เกิดการสะสมและตกค้างอยู่ภายในระบบท่อของอ่างน้ำร้อนนะครับเนื่องจากอ่างน้ำร้อนมีระบบท่อจำนวนที่มากนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับอ่างอาบน้ำครับซึ่งทางผมก็จะไม่แนะนำให้ลูกค้านำอ่างน้ำร้อนไปใช้งานในลักษณะนี้นะครับเนื่องจากเป็นการใช้งานที่ผิดวิธีครับการใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกายนอกจากจะทำให้เกิดการสะสมและตกค้างอยู่ภายในระบบท่อน้ำแล้วนะครับยังทำให้เกิดผลต่อระบบไฟฟ้าอื่นๆของอ่างน้ำร้อนอีกด้วยนะครับคือระบบฮีเตอร์ทำความร้อนระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิและอัตราการไหลของน้ำปั๊มนวดปั๊มหมุนเวียนน้ำระบบการกรองน้ำและระบบโอโซนครับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกายจะทำให้เกิดการลดประสิทธิภาพในการทำงานลงนะครับทำให้เกิดการอุดตันและทำให้เกิดความเสียหายได้ในระยะยาวครับประเด็นที่2นะครับคือการใช้น้ำที่แตกต่างกันนะครับอ่างอาบน้ำเมื่อลูกค้าต้องการจะใช้อ่างนะครับจะเป็นการเติมน้ำใหม่ลงไปนะครับเมื่อลูกค้าทำความสะอาดร่างกายทำกิจธุระเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะทำการทิ้งน้ำออกไปนะครับเป็นการเปลี่ยนน้ำทุกครั้งหลังการใช้งานครับแต่สำหรับอ่างน้ำร้อนนะครับเป็นการใช้น้ำเดิมโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับเนื่องจากระบบของอ่างน้ำร้อนมีระบบการฆ่าเชื้อโรคด้วยโอโซนนะครับมีระบบการกรองน้ำที่ทำงานอัตโนมัติมีการฆ่าเชื้อโรคด้วยคลอรีนนะครับซึ่งทางผมก็จะแนะนำให้ลูกค้าที่ซื้ออ่างน้ำร้อนไปใช้งานแบบส่วนตัวนะครับทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำใหม่ทุกๆ3เดือนนะครับซึ่งก็จะเหมือนกับลูกค้าได้มีสระว่ายน้ำขนาดเล็กไว้ที่บ้านนั่นเองครับข้อสำคัญในการใช้อ่างน้ำร้อนนะครับลูกค้าจำเป็นที่จะต้องอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายนะครับล้างตัวล้างเหงื่อไคลโดยเฉพาะอย่างยิ่งโลชั่นครีมบำรุงผิวนะครับเพื่อลดสิ่งปนเปื้อนลงไปภายในอ่างน้ำร้อนนะครับซึ่งจะทำให้ลูกค้าสามารถที่จะดูแลน้ำในอ่างได้ง่ายยิ่งขึ้นครับสำหรับประโยชน์ของอ่างน้ำร้อนนะครับลูกค้าจะได้รับจาก3ส่วนนะครับคือระบบนวดระบบทำน้ำอุ่นและแรงพยุงตัวของน้ำนะครับ เนื่องจากภายในอ่างน้ำร้อนนะครับมีระดับความลึกของการแช่น้ำที่มากกว่าอ่างอาบน้ำนะครับ จึงทำให้สามารถที่จะลดการทำงานของกระดูกข้อต่อ ระดับน้ำที่ลึกนะครับจะเข้ามาทำหน้าที่ในการรับน้ำหนักตัวนะครับแทนการทำงานของกระดูกข้อต่อ รวมไปถึงยังสามารถที่จะลดอาการปวดตามกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกายได้อีกด้วยนะครับ นอกจากความแตกต่างระหว่างอ่างอาบน้ำและอ่างน้ำร้อนที่ผมให้ข้อมูลไปนะครับยังมีความแตกต่างในเรื่องของระบบนวดนะครับคุณภาพของหัวนวด ขนาดของหัวนวด การออกแบบติดตั้งตำแหน่งของการนวดนะครับรวมไปถึงในเรื่องของวัสดุการผลิต ส่วนประกอบคุณภาพของโครงสร้างนะครับและพื้นที่ในการติดตั้งสำหรับท่านใดที่สนใจข้อมูลเรื่องความแตกต่างระหว่างอ่างอาบน้ำและอ่างน้ำร้อนนะครับผมได้จัดทำบทความแยกความแตกต่าง ไว้ทั้งหมด 8 ประเด็นนะครับ โดยผมจะให้ลิงก์ของบทความไว้ในคำอธิบายวิดีโอตัวนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมวุฒิชัยขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ